สบายดีพี่น้องไปสายเตเต้ไปเรี่องเก่าพี่น้องไม่ได้หมดแล้วเรื่องอะไรเรื่อเก่าหาักหักกุ๊กใหม่พี<อ>่น<อ>้องตอ่อต่อต่อกันได้หกักกับต่อมาปนี่พี่น้องเอ,อ้ยวันพฤหัไปขุดตอ่อพี่น้องมือละเล็กละหน่อยเน,ะนะยาะนี่กาไข่มงกสบายดีจ้าสบายดีจ้าพะลุงสบายดีจ้าพิตตี้เอาน้องเอาหลานพี่น้อง,อาน,องนางน้อยเพื่อกันได้สแปงเพื่อกันเสียง่าอนามัยพี่น้อง ไปขายนี่ไปคุดต่อไปขุดต่อต่อไม้อะไรไปต้นต่อนะยังพ่อได้จากต่อขุดได้ครึ่งหนึ่งแล้วกันมันบอ่อก็ขุดเลิกบ้านนี่ไปพี่น้องมันไปนำกันไปอันน้ำบาตเต้ไปขุดต่อไม้อออกด้วพี่น้องเด้อเพราะว่าห้องกาสีได้อันปุ๊กเงินใส่นะพี่น้องเนี่ยมันเอฟซีว่าอะไรหม เห็ุเงินทับต่อไม่เนาะมีแต่เฮ้าวันกลนออกกันว่าก็สิเดือนเดือนนี้เหยียดยันยังบันยอหอกพี่น้องสาวมีแต่สั่งมาไหว้ซื้อเดือนนีมเนเป็นเดือนแฮมเลยพี่น้องเด้อเดือนแฮมแ่บันย่อน่าจะเป็นพละเดือนนั้นเดือนสี่เม่เดือนนี้เนาะนี่แหละเป็นเดือนสี่พี่น้องกันยี่ห้อสาวกันว่าเดือนแฮมนต่มันยัง บอดีบ่อยอย่างนี้ละชักย่างพี่น้องเลยหาแล้วก็เพิ่อนจะให้หาเลิ้หผายามมีแต่เพื่อนจะให้อ้นนั่นแหละพี่น้องพอเพ่นโทรมาจะให้อ้นไปเส,ส,ส,สื่ออันซสื่อไส้เสื่ออันของเสื่อย่างเลยพี่น้องทีเขาใส่เสาวขวัญเลยพี่น้องเด้อมาหอดเลยพี่น้องบาเตะเพื่อกาทำการขุดโดยพี่น้องห้อนห่อนหอน,หอน,หอนพี่น้องเอ้หอนแท้ห้อนว่า ใบไม้จนบมดตีงเลยฮอนจนว่าหัวก็อยากแตกหัวก็อยากระเบิดเนาะไอเต้เนาะฮอนอะาริยารอพี่น้องอืมคุดต่อไม้พี่น้องยังบาแล้วจะเสื่ออยู่เดี๋ยวไปสิผักห้ายนี้เนาะพปว่ามาอยู่มาอยู่ตลอดแต่นี่แต่ก๊กนี่พี่น้องตั้งอยู่ที่เลย ตเวนก็สิตกดินสระแปลงมันก็เสียหญ้าเด้อพี่น้องเลยเสียหญ้าบ้านพินน้องๆก็เอาคิตตี้าซบางอ้นยังหุงข้าวอยู่พี่น้องอ้นกบ่ฮู้เสร็จหยังอันอ่า น้องนัดน้องทองเนาะนางลุงกินด้วยพี่น้องแต่หูข่าวไว้แล้วหูอยู่ห้องพี่เลยพี่น้องเห็ดอยู่ห้องและ้ะก็สเอมาสู้เพิ่นกินห้พี่เดยวโอนกะโทรหาน้องนัดว่าบอกม่ให้น้องนัดเห็ดยังด้อพี่น้อง,ดอดอเ,เ,บบงเด้อโอนสิบีคนเห็ดเลยสีแบ่งไปห้เด้อพี่น้องนัดทั้งนัดนัดท้งนัดพี่หน่หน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 นอยุดทางดากันเต,ต่า <c oughs> เราจะเอาผ้าตัดเนาะชุดลงกเลยกันกันมีอันจักสตินซะเนาะไม่ได้คือเก่าเพราะว่ามันจะลุ่มบอกเห็นหักมันก่อนแล้วเขาจะตัดได้อันนี้เขาบอเห็นหักมันกับผมีความหมากบอกแม่เลยหักมันจะลุ่มดิมันเรื่องห้าวตะครุดองกวางบอกแม่เลยตะครุดองกวางก่อนเนาะน้ำตัดน้าแล้ น,น,นาจากปุต้ตี้ไกเนาะต่อตัวนี้ได้เอาออกแล้วพี่น้องคัาในปุ้งเพราะงั้นในย่ามันขวมพี่น้องไอ้ต่อตัวนี้แต่ตอ่ตอต่อตัวนั้นกาญาตกขวมคือกันพี่น้องไอ้เจาะต่อตัวนั้นกะจะได้คุดออกคือกันเขาไหวกับบ่งามพี่น้องเขาไหวกับบ่งงามย่างไปย่างมาพัดเตะเอาคเนี่ยกับอันต่อตัวนี้ ต่อตัวนี้กะสิด้คุดออกพี่น้องเลยต่อตัวนี้จ้าชีเป็นต่อใหม่ยังไม่ย่างหมดหรือไม่กิกต่อนลยแล้วโอนกาลอยพ่อมาพื่อนพี่น้องเลยเพราะว่าพ่อเพื่อนสิฮู้วิธีเนาะโอนกระเป๋าเตะของบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อว่าสิเฮ็ดวิธีใดเฮ็ดแนวใดโอนกามื่อนี้ก็ได้ถามสาแปงแล้วเรื่องห้องเรื่องอย่างเนาะ เิ่นกาถ้าอิงตามเจสาเป็นเดือนเพิ่นว่าหรือเาสาชิบหาเมื่อกเ็เสียครึ่งหนึ่งเสียขาไผ่พี่น,อน,น,น้องเพิ่นเราเสีบสปเูเลไวดอกมั้งเพ่อนาหาเงินนำเลยพี่น้องเลยคือสปูเล่ง่ายดอกยเหยียดถอยไปเสาเป็นหนาเาเเป็น,น,ปนดือนนะสินานเลยใ่น้นองนัดมาเลยน้องนัดมาพี่น้อง บอกเพิ่นว่ต้องเห็ดยังอากเป็นมือกล้องให้ก้อนแล้วชีสซอยดอก <c oughs> อกเรอเอหยอกในใจกันจะให้เห็ดซอยแหละอย่าเ <c oughs> ก,กอากขอบอเคยเห็ดซอยจะบ,บ่แหละื <c oughs> อมอาก็เห็ดซอยจะตลอด ตัดกี่มากล้วครับห้างยัติงอ่ะติงพี่องเลยตัดออกมัก็ลายเลยห่างกันคุดลงอีกดังเปิงเปิงห้างขนาดน้องเมื่อสิบเอาเสียมสปแปลงมาขุดสอยมาอาพี่นอ้องอ้นก็ได้ไปถามน้องนัดมาเนาะน้องนัดว่าเฮาบ่อยากว่า พอน้องนัดบ่อยากอะไเข่าอ้นหุงไว้แล้วอ้นสิตักไปพี่น้องตักไปให้น้องลุงกับน้องทองกินแล้วสิเมือ่อนทอดไข่ดาวเอาให้เพื่อนกินไข่ดาวเอาพี่น้องเอาพารเาะวันอื่นเพื่อนกับ่อยากกินได้น้องลุงหมักกินแต่ใส่ไขเ่เป็นเปนต้มบ่อไข่ต้มบ่อเป็นแนั้นบอ่อเมื่อนี่หันสิได้หยิบออกอยู่บ่ต่อเมื่อนี้ะ พี่นองง้องเลยมาเบิ่งความสำเร็จของบบาเต้เต้พี่นองง้องเลยหมอืมลาก,กมีห้าหีืเปลมีห,าห้าอีาก,กล่าายเป็นปะหลายก็แล้วนป้าคือชิมหาหลายเถอะลายนะครับเองสิร์ตรงนี้มึงตามหา้า บตีงเลยพี่น้องเลยอ๋อเดี๋ยวคู่หักมาดูผมกันเนี่ยพี่น้องหาหักเติมเว้ยคำกระดาป่ะมื่อนี้สี่นะพี่น้องเลยเสีชลอ์ให้ได้บ่เตะๆป่ะรอเพืพี่น้องเลยเมื่อบตีงห่ารึเปล่า ห่างกันบักง่ายบักง่ายพี่น้อยอหา่างเมื่อยอดกับพี่น้องเลยซอยเพื่อนคุดอันนี้ล<ฮ>ะถ่ายคลิปไปน,นั่งในเฮดซอยเพื่อนเนี่ยนั่นตัวนี้แววหะคนมาห่ากอ่นนะมันฮะ หักอับน้ากูโมงใหญ่กูโมงไอ้นี่ทะเลควายควายเลยเฮ้ยขาดแล้วเฮ้ยขาดแล้วขาดแล้วเริ่มตีงเลยพี่น้องเริ่มตีงสลัดมาด้วยสลัดใหม่ด้วยค่ะบี่น่อยหนึ่งควายอยู่น้อยหนึ่งควายหน่อยหนึ่งจมใจอย,อยู่พี่น้อย มีกำลังใจคอยนหึ่งเริ่มแล้ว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 เนาะนี่แหละสดเบอร์เจ้านี่แหละคอยมาสดเบอร์เจ้าตัดนี่แหละหักมันค่ะเฮ็ดตาต่า,า,นนตางออกกำลังกายเลยพ่อเต้เป่นกระเบนออกบระเบนคอยออกมาอยู่น้ำอ้นเหรอครับพีนน่น้องตอนสว่างพระจุลสวรรค์ออกกำลังกายตลอดเปเตยบ้านตอนเศร้าทุกๆๆเศร้าเปเตยบ้าน อีพีก่ะพอแต่มันบริปลายแบบว่าคือเตบ้านนะพี่น้องงานยุ่ออกแรงยุ่ในนี่เตยประถาเตบ้านเตยประถาเน,นี่ยน,นี่ก็มืดละพี่น้องค่ำเบลเตว่าความพยายามอยู่สายความสำเร็จอยู่ที่นั่นเพคะสุดท้ายเพ่กะได้เป็นบอกเย้อาอาๆช,<บอก>ชุดท้ายโงนี<บอก>่<บอก> อะไรกะตายตอพี่น้องเลยตายมันอไรห่างมันมอไรบครับสัพี่น้องเลยกรตายโอ้กอบต่าแล้วพี่น้องมึงเฮ้ยได้แล้วได้แล้วตอปงหญ่นยพี่น้องตอปงหญ่นพี่น้องเลยห่างพี่น้องห่างห่างห่าเป็นเมื่อไตาหนึ่งม่มหางน้อย ความสําเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะใครมันแต่ใครมัดแต่พราพี่น้องเิ่นคุ้มเด้อบ่เตะลงไปอยู่ยังได้คุ้มนี่แม่มันเลยห่างเลยบักไงเลยลายมือเติบพี่น้องเขาตะคุดออกคงกลัวพี่น้องมันจงซับตอกได้เนาะอ้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้โอ้นกับชิได้ลาไปก่อนเลยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาสองคนในเดจ้าสำเร็จไปหนึ่งต่อพี่น้อง ยังอีก2ต่อ <laughs> ประเตธจ่อยเลยเพื่อเขาย่อสาวกาศเป็นเดือนหนาเนาะพี่นอนะ้องเนาะอ่ะพี่น้องลาไปก่อนเดอ้อสบายดีสบายดี